สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเที่ยวที่ตลาดโบ๊เบ๊ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโบ๊เบ๊สะพานสามค่ะ เราไปที่โบ๊เบ๊สเตชันกันก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ มาเดินเที่ยวกันได้นะคะ เข้าไปดูบรรยากาศด้านในด้วยกันค่ะ ร้านบริเวณด้านหน้าเรานี่ขายส่งเริ่มต้นตัวละสิบบาทค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กและเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ โบ๊เบ๊สเตชันจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาเดินเที่ยวเดินช็อปกันได้ค่ะ ทั้งหมดมี สอง ชั้นนะคะ ชั้นสองก็จะเป็นศูนย์อาหารค่ะ ซ้ายมือเป็นเสื้อผ้าลายน้องช้างนะคะ ขายส่งเริ่มต้นตัวละ แปดสิบ บาทค่ะ ซื้อ สาม ตัวขึ้นไปนะคะ ร้านเสื้อผ้าก็จะมีคละกันไปนะคะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กและเสื้อผ้าผู้ใหญ่ค่ะ แต่ละซอกแต่ละซอยก็ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เท่าที่สังเกตเสื้อผ้าเด็กก็จะมีหลากหลายร้านให้เราเลือกค่ะ สวยน่ารักทุกร้านเลยค่ะ แวะดูเสื้อผ้าเด็กร้านนี้ด้วยกันค่ะ ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ ยี่สิบ บาทนะคะ ในราวนี้เป็นราคาเซลล์ค่ะ ชุดละ หกสิบ บาทค่ะ เสื้อผ้าเด็กก็มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ค่ะ ชุดสีแดงก็มีนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลค่ะ กองอยู่นี่ตัวละ ยี่สิบ บาทนะคะ เราเลือกได้ค่ะ มีทั้งเสื้อและกางเกงค่ะ ไปทั้งเด็กเล็กและเด็กโตค่ะ ชุดสีแดงก็จะมีหลากหลายร้านให้เลือกมากมายเลยค่ะ สวยน่ารักทุกร้านเลยค่ะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ ส่วนมากก็จะขายทั้งเซ็ตค่ะ ชุดชั้นในก็สวยๆค่ะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบเช่นกันค่ะ เสื้อยืดค่ะ เป็นเสื้อเด็กนะคะ ราคาขายส่งตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ ซอยนี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้ใหญ่นะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ให้เลือกค่ะ ราคาขายส่งอยู่ที่หลักสิบเช่นกันค่ะ บริเวณนี้เป็นด้านข้างของโบ๊เบ๊สเตชันนะคะ ก็จะมีร้านค้าวางขายเยอะแยะมากมายค่ะ เสื้อผ้าก็จะคละกันไปนะคะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ มีเสื้อผ้าแฟชั่นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้เลือกมากมายเลยค่ะ เราเดินวนๆในซอกในซอยก็จะเดินทะลุกันได้หมดเลยนะคะ โบ๊เบ๊สเตชันก็ประมาณนี้นะคะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ค่ะ ที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาตอนไหนก็ช็อปได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เราไปเดินช็อปกันที่ริมคลองมหานาคและก็ในตลาดส้มกันต่อเลยค่ะ เดินลงสะพานตลาดโบ๊เบ๊สะพานสามมาแล้วก็เจอทางม้าลายนะคะ เราจะข้ามถนนบริเวณนี้ด้วยกันค่ะ ข้ามถนนมาแล้วเลี้ยวขวานะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ บริเวณริมทางก็จะมีร้านค้าขายเสื้อผ้ามากมายเช่นกันค่ะ เดินเที่ยวเดินช็อปเดินเลือกซื้อกันไปได้ตลอดริมทางเลยนะคะ เสื้อผ้าก็จะมีหลากหลายสไตล์คละกันไปเช่นกันค่ะ ราคาขายส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ เราเดินมาถึงตรงสะพานที่เราจะข้ามไปตรงตลาดส้มแล้วนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้ามากมายเช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปด้วยกันค่ะ สินค้าและเสื้อผ้าก็จะคละกันไปค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กและเสื้อผ้าผู้ใหญ่ค่ะ ผ้าห่มผ้าขนหนูก็มีนะคะ บริเวณนี้ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ เสื้อผ้าเด็กราคาไม่แพงเลยนะคะ ขายเป็นแพ็คค่ะ แพ็คหนึ่งก็มี สาม ชุดบ้าง สี่ ชุดบ้าง ก็แพ็คละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เราจะข้ามสะพานไปยังตลาดส้มค่ะ บริเวณนี้เป็นคลองมหานาคนะคะ ข้ามสะพานนี้ไปก็เป็นตลาดส้มแล้วค่ะ ข้ามสะพานมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินเลือกซื้อเลือกช็อปตรงริมคลองมหานาคและก็ภายในตลาดส้มนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นริมคลองมหานาคนะคะ ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เสื้อผ้าก็จะคละกันไปค่ะ ส่วนมากตลาดโบ๊เบ๊สินค้าก็จะคล้ายๆกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ เป็นราคาขายส่งนะคะ ขายปลีกก็จะมีน้อยมากเลยค่ะ ซ้ายมือนี่เป็นชุดเด็กนะคะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ สวยน่ารักทุกชุดเลยค่ะ เลี้ยวขวาเดินเข้ามาภายในตลาดส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ ตลาดส้มก็จะเปิดทุกวันนะคะ ช่วงเวลาประมาณตอนเช้าจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ กางเกงแฟชั่นร้านนี้ขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ ซื้อ สาม ตัวขึ้นไป ต้องแบบเดียวกันค่ะ เป็นผ้าที่ใส่สบายค่ะ แบบเก๋ไก๋ทุกสไตล์เลยค่ะ เสื้อยืดซ้ายมือลายสกรีนก็สวยๆค่ะ มีหลากหลายไซส์นะคะ ราคาขายส่งก็แล้วแต่ไซส์ค่ะ ซื้อสามตัวขึ้นไปค่ะ ตลาดส้มเป็นตลาดที่กว้างและใหญ่มากๆเลยค่ะ สินค้าก็มีหลากหลายให้เราเลือกค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นก็เยอะมากค่ะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะคะ ตลาดกลางวันก็ประมาณนี้ค่ะ เราไปเดินกันต่อที่โบ๊เบ๊ทาวเวอร์ค่ะ เดินออกมาตรงริมทางก็เหมือนเดิมค่ะ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะ เดินเที่ยวเดินช็อปเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ สินค้ามีให้เลือกมากมายค่ะ เสื้อร้านนี้ก็สวยน่ารักค่ะ บริเวณทางเข้าโบ๊เบ๊สองริมทางนี้เป็นตลาดเช้านะคะ แต่ตอนนี้เรามาสายแล้วค่ะ ถ้าตลาดเช้าก็จะเริ่มประมาณตีห้าจนถึงเก้าโมงค่ะ แต่บางร้านก็ยังมีวางขายอยู่นะคะ ด้านหน้าตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ก็จะมีเสื้อตรุษจีนวางขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีหลากหลายร้านนะคะ หลากหลายสไตล์ค่ะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ค่ะ มีทั้งเสื้อเด็กและเสื้อผู้ใหญ่นะคะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบซื้อสามตัวขึ้นไปค่ะ เข้าไปเดินเที่ยวเดินช็อปภายในโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ด้วยกันค่ะ โบ๊เบ๊ทาวเวอร์จะมีเจ็ดชั้นค่ะ ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าก็จะเป็นเสื้อผ้าคละกันไปค่ะ มีหลากหลายสไตล์ค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กและเสื้อผ้าผู้ใหญ่ค่ะ ชั้นใต้ดินจะมีเสื้อผ้าและก็เครื่องประดับรวมคละกันไปค่ะ ชั้นหกจะเป็นศูนย์อาหารค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาภายในชั้นใต้ดินค่ะ จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เสื้อผ้าก็จะคละกันไปประมาณนี้นะคะ ขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ เรามาดูที่ชั้นสองกันบ้างค่ะ ชั้นสองก็เสื้อผ้าก็คละกันไปเช่นกันค่ะ มีเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ค่ะ เสื้อตรุษจีนก็จะมีหลากหลายร้านให้เลือกนะคะ โดยรวมเสื้อผ้าชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าก็จะคละกันไปค่ะ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกันค่ะ สำหรับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ โบ๊เบ๊ทาวเวอร์เปิดทุกวันค่ะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ค่ะ เดินชิลๆตากแอร์เย็นฉ่ำค่ะ ด้านข้างและด้านหลังโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ก็จะมีร้านค้ามากมายเช่นกันค่ะ ร้านค้าบริเวณนี้จะเป็นตลาดเช้านะคะ ตอนนี้สายแล้วร้านค้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ช่วงเวลาประมาณตีห้าจนถึงเก้าโมงเช้าบริเวณด้านล่างก็จะมีร้านค้าวางยาวไปจนถึงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าค่ะตลอดแนวเลยค่ะ ร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะคะ ตลาดเช้าก็จะมีสินค้ามากมายเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบริเวณด้านหลังนะคะ บริเวณด้านหลังนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้านะคะ ถ้าเป็นตลาดเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ ก็ยังเหลือแค่บางร้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านค้าขายเสื้อผ้ามากมายเช่นกันค่ะ พาเดินเที่ยวเดินช็อปตลาดโบ๊เบ๊ก็ประมาณนี้นะคะ ตลาดโบ๊เบ๊ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งตลาดขายส่งเสื้อผ้าขนาดใหญ่ของกรุงเทพค่ะ ที่มีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ